สวัสดีครับแฟนคลับ ช่อง อเมเจอร์ ชาแนล และแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ที่เขามาชมคลิปของสาง เราก็มารีวิวตู้ลำโพงครับมื้อนี้ เป็นตู้เบส ช่วงนี้ช่วงเราพ่นสีเสร็จแล้วนะครับ เตรียมที่ สิไปใส่ดอก ใส่แจ็คใส่ดอก ก็คลิปก่อนที่เอาลงให้เบิ่งนะครับก็ เอาให้แฟนคลับมาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ พร้อมคำบรรยาย ไปในตัวนะครับ แล้วก็ท้ายๆคลิปเขาก็สิมี การทดสอบเสียง ส่งงานนะครับ เป็น เอฟ ซี พระอาจารย์ พระครูที่เพิ่นมารับ ตู้ เสียงกลางไปแล้วนะครับที่เพิ่นบอกว่าสิเอาตู้เสียงกลางสามใบ ก็เลยสั่งเลยแนะนำให้เอาสองใบนะครับเพิ่นก็เลยมาเอาเบส มาเอาเบสมาเอาตู้มอนิเตอร์อีกสองใบ ครับ มื้อนี้ก็แฟนคลับ เอฟ ซี เพชรลำเพลินเฮาก็ เตรียมตัวนะครับ เข้าไปซื้อบัตร ชมการไลฟ์สดกลุ่มปิด ของเพชรลำเพลินเฮา ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันเชียร์นะครับ ช่วยกันเชียร์หมอลำขึ้นมาใหม่ หมอลำเพลินอีกวงหนึ่งนะครับ ส่วนสร้างก็ช่วยสนับสนุนเพิ่นไปแล้วนะครับ เฮาก็ ช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนกัน ฝากแฟนคลับ ทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อแลงนี้ ก็ไป ฟังระบบเสียง อันผู้ที่อยู่ใกล้ก็ ถ้าเพิ่นให้เข้าไปก็ไป ฟังระบบเสียงกันได้นะครับ อยู่บ้านพัก หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ส่วนทีมงานก็บ่ได้ไปแล้วครับเพราะว่ามันโควิดนะครับยากนำโควิด เฮาก็ ส่งกำลังใจไปให้กันนะครับ สร้างไผก็มาตรฐานอยู่แล้วครับ สุดยอดอยู่แล้ว ผู้ดูแลระบบเสียงของเพชรลำเพลินเฮานะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สร้างครับสร้างก็ได้เฮ็ดล็อตนี้สิบใบนี่หมดแล้วตอนนี้ก็มื้อนี้ก็สิทำการ ตัดไม้นะครับ ตัดไม้ขึ้นล็อตต่อไปนะครับ จวดจ้าดนี่คือเก่าแล้วครับ บ่ต้องห่วงครับ สร้างเฮ็ดชุดใดก็ คือกันครับใครก็เรียกใคร จังหวะนะครับ ใครยังมีหน่วยสวยหน่วยกลมแต่ว่าตู้ลำโพงนี่คือกันเปี้ยหมดนะครับ คุณภาพเท่ากันหมดทุกตู้ ตู้เบสก็สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับก็ขอบคุณแฟนคลับ เมื่อวานนี่ก็โทรมา ทางไกลทางไกลนะครับโทรมาสอบถามสั่งราคาตู้ราคา network ส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็ เบอร์ของเฮียก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า สี่ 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 เก้า สำหรับเบอร์สร้างก็ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สี่ เจ็ด นะครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่นะครับ อยากรู้อิหยังก็สอบโทรมาสอบถามกันได้นะครับสอบถามเรื่อง network เรื่องดอก ราคาดอกราคา network ราคาตู้ เสียงกลาง four high ตู้เบสนะครับมอนิเตอร์ก็มีนะครับ ก็มีให้ทุกอย่างนะครับ เป็นพวก mixer driver rack ไมค์นี่ก็มีนะครับแล้วก็คือจัดพร้อมเซตก็จัดนะครับ ชุด ที่เฮาจัดให้ก็ หลายๆชุดนะครับที่ ลูกค้ารับไป เป็นชุดหมู่บ้าน ชุดส่วนตัวนะครับจัดให้หมดนะครับโรงเรียน หรือไปประจำอยู่วัดประจำอยู่โรงเรียนก็มีนะครับ จัดชุดให้หมดพวกพร้อมสายลำโพง พร้อมดังเลยนะครับก็มีนะครับตาม ตามลูกค้านะครับตามใจลูกค้ามี ทุนทรัพย์รับเอาแบบใดก็จัดให้นะครับ คือเราจัดให้หมดทุกอย่างนะครับไปฮอดเสียบปลั๊ก เปิด เครื่องขึ้นดังจวดเลยแหละครับเพราะแม่นดังจวดอัน ไอ้นั่นเด้ <laughs> เสียงดังนะครับเสียงดังว่าแม่นดังจวดกับจวดนะมันคือจังอันของขี้ลายเนาะจุดๆจ้าๆครับเปิดขึ้นอันนี้บ่มีหรอกครับคือคำว่าจวดนะ คำว่าดังนะครับดัง มีชุด ชุดน้อยชุดใหญ่มีหมดนะครับ ชุดถ้าเฮาจะไปออกงานจังสั่งออกงาน ชุดแรกๆที่สร้างเริ่มต้นก็ชุดเริ่มต้นก็มีเบสเบสสามเบสสี่ก็ได้ครับกลางหนึ่งครับถ้ามีทุนแน่ก็กลางสอง ได้เลยนะครับ กลางหนึ่งกลางสองได้ ส่วน ตู้เบสนี่ก็แล้วแต่เฮามีกำลังนะครับเบสสี่เบสสามหรือจะเบสหกจังซี่ก็ได้นะครับแล้วแต่กำลังสัตไอ้กำลังเฮามีนะครับ ว่าสิว่ากำลังศรัทธาปานนั้น บริจาคไว้ ตามกำลังเฮามีนะครับ เฮามีชุดส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นนะครับ อย่าฝ่าไปเป็นหนี้ มีชุดสี่ใบเบสสี่ กลางสองหรือกลางหนึ่งจังสี่ก็ได้เอาออกงาน power ตัวหนึ่งครับ ชุดเบสสี่กลางหนึ่งกลางสองจังสี่ power ตัวหนึ่ง channel หนึ่งครับเบส channel หนึ่งครับกลางจบเลยครับ เอาไปใส่งานตามบ้านงานบุญงานบวชงานแต่งนี่ บ่ทันได้มีมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ สร้างเฮ็ดที่ผ่านๆมาสร้างก็บ่มีมอนิเตอร์ครับหัวก็มีครับหัวก็เริ่มมีสร้างเอาไปใส่ ส่วนมอนิเตอร์ก็มีนะครับมอนิเตอร์เสียงก็คุณภาพครับ ที่สร้างเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับที่ของ พระอาจารย์ เล่าไปนะครับ คลิปที่ผ่านๆมาย้อนดูย้อนเข้าไปเบิ่งก็ได้นะครับชุดมอนิเตอร์ นี่พร้อมเสร็จนะครับ ทุกอันทุกอย่าง ชุดนี้ก็ สร้างกับพ่นสีเรียบร้อยครับทุกอย่าง ใส่ดอกกันเรียบร้อยพร้อมจัดส่งนะครับ พร้อมจัดส่งหลวงพ่อในมือนี้นะครับ ตอนนี้หลวงพ่อก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็ลองเสียงให้ เราฟังนะครับ test เสียง test เบส เบสสี่ใบนะครับที่จัดส่ง ไอ เราไปเอาไปสี่ใบนะครับเราเอากลางไปสองนะครับ พร้อม กลับมาเอาเบสอีกสี่ใบมีโครงการเสียเอาเบสอีกเยอะครับ จากแปดใบอยู่สันเนาะว่า พร้อม power อีกนะครับ ตอนนี้ประธานนี่ ชุดนี้ประธานนี่ใส่ดอกนะครับชุดนี้คือสั่งเฮ็ดแล้วยกออกมาเลี้ยงกันไว้นะครับ ก็ใต้แฟนคลับได้เบิ่งอยากฝากเบอร์ไหนกันนะครับ เดี๋ยวเรามา ฟังเสียง กันนะครับดอกที่ว่าประกอบ แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเบิ่งว่ามันสิ เป็นยังไงนะครับ
โอ้นี่มันลืม ขันมันตัวน่ะ นั่นน่ะ มันลืมขันนั่น แก
สองเลย สามใบครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมส่ง วันนี้หลวงพ่อ พระครู ที่เพิ่นมาเอาเสียงกลางไปแล้วนะครับ แล้วก็ตามนัดครับมื้อนี้พร้อม power หนึ่งตัว จัดส่งสี่ใบ ตู้เบสสี่ใบนะครับสร้างอาชีเริ่มตัดใหม่ครับรถต่อไปเพิ่มเฮ็ดตู้เบสขึ้นมา ตอนนี้ตู้เบสโอ้ใบไม้ก็ได้ใบน้ำสานี่ล้วนดีครับ ล้นกันสิหมดแล้วใบน้ำสาก็ได้ นี่ครับ จัดส่งเรียบร้อยไอ้พร้อมจัดส่งนะครับว่ามันจัดส่งเรียบร้อย อันนี้ล็อตนี้สิบใบครับเฮ็ดขึ้นมา แล้วก็สิส่ง ต้นเดือนนะครับ ที่เหลือแล้วก็สร้างกันที่ฟ้าเฮ็ดขึ้นมาอีกครับ ลองเสียงแล้วโอเคครับผ่าน ผ่านผ่านสิบใบ ฝากแฟนครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับเด้อฝากขอบพระคุณ สอยกันสนับสนุน โอ้บอกไว้เดี๋ยวว่า สนับสนุนเพจลำเพลินครับ มือนี้ครับวันที่ยี่สิบเก้าแรงนี้ก็สิเพิ่นก็สิไล่สดกลุ่มปิดนะครับสร้างกันสนับสนุนไปแล้ว สนับสนุนไปแล้วหาใบครับ ซอยกันเป็นกำลังใจกันซอยเชียร์สนับสนุนโอ้ใบอำสาลน ธรรมชาติดีทำกลางธรรมชาติครับ สวยงามครับ สิบใบ พร้อมจัดส่ง ครับ เดี๋ยวสร้างอาจจะไปตัดไม้ต่อนะครับตอนนี้รอลูกค้า เดี๋ยวพอกันชิมหนาครับผม ฝากขอบพระคุณหลายๆผู้เข้ามาติดตามครับ มีกำลังใจให้สร้างต่อๆไปนะครับเด้อ